ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้ดูโจทย์ก่อน ผมกำหนดให้ y เท่ากับ sin ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของอะไร e ยกกำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง จงหา dy by dx คุณอย่าเพิ่งมองว่าคุณกำลัง diff sin ไฮเพอร์โบลิกโดยทันทีนะ คุณต้องมองเป็น u ยกกำลังสองก่อน คือต้องตบสองลงมา ลดกำลังลงหนึ่ง แล้วค่อย diff sin ไฮเพอร์โบลิกซึ่งเป็น u อีกทีหนึ่ง โอเค dy by dx เท่ากับ เออผมเขียนไปเดี๋ยวก่อนก็ได้อะ sin ไฮเพอร์โบลิกบางคนเดี๋ยวงง ผมเขียนอย่างนี้เลย สาม x กำลังสองทั้งหมดเนี้ย มันยกกำลังสองอยู่ ความหมายคือมันมีกำลังสองอยู่ตรงที่ตัว h เนี่ย ตบกำลังสองลงมา นี่ ลดกำลังลงหนึ่งก็เหลือ sin ไฮเพอร์โบลิกตัวเดียว e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสองและ diff ไส้มัน มันก็คือ sin ไฮเพอร์โบลิกเนี่ยแหละ ของ e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง by dx โอเค ไอตัวข้างหน้า diff เขียนเหมือนเดิม สอง sin ไฮเพอร์โบลิกของ e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง diff sin ไฮเพอร์โบลิก diff sin ได้ cos ไฮเพอร์โบลิก e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง diff u diff ไส้ใน cos อะในใน sin อะตัวเนี้ย e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง by dx ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมโหยาวจริง สอง sin ไฮเพอร์โบลิก e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง cos ไฮเพอร์โบลิก e กำลัง x ลบ สาม x กำลังสอง คูณ ถึงขณะนี้คุณควรรู้แล้วนะ คุณ diff e กำลัง x เนี่ย คุณก็ได้ e กำลัง x dx by dx เป็นหนึ่งผมไม่เขียน ลบกับคุณ diff สาม x กำลังสองคุณต้องได้แล้วล่ะ ได้ หก x นี่ผมขี้เกียจต่อเติมอะไรเพิ่มละ เสร็จ นี่คือ dy by dx ที่ต้องการ จบนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่สอง <coughs> กำหนดให้เหมือนเดิมให้ y เท่ากับ tan hyperbolic cot cot ธรรมดาไม่ใช่ hyperbolic x บวก log ln log ฐาน e tan hyperbolic กำลังสอง x กำลังสามโอเค ผมขอกระจายเลยจะได้ไม่เสียสิ้นเปลืองเรื่องบรรทัด dy by dx มันบวกกันอยู่สองพจน์นะ ผมกระจาย diff เข้าไปในสองพจน์ได้เลย diff tan hyperbolic ของ cot x บวก diff by dx นะ log tan ไฮเพอร์โบลิกกำลังสอง x กำลังสามประมาณนี้ โอเค diff tan ไฮเพอร์โบลิกมันก็เหมือน diff ธรรมดาแหละ sin cos tan อ่าเป็นบวก คุณได้ sec กำลังสองปกติ แต่เป็น sec ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของ cot x diff ไส้ด้วย diff cot x ด้วยตัวนี้ by dx บวก diff log ได้อะไร diff log u ได้หนึ่งส่วน u du by dx จริงๆแล้ว ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เลยนะ ความหมายคือ ผมขอเขียนข้ามตรงนี้อย่างหนึ่ง หวังว่าคุณจำได้ว่า log เออผมขอ เขียนโน้ตนิดนึงว่า log u ไม่เอา log m กำลัง r อย่างเงี้ย คุณสามารถตบ r มาข้างหน้า log ได้ log m r r ที่วางผมคือไอตัวกำลังสองของไฮเพอร์โบลิกเนี่ยแหละ ผมขอตบมาข้างหน้าเลยมันจะได้ diff ง่ายๆเนี่ยผมตบมาหน้าไหน หน้า log นะเว้ย ไม่ใช่หน้า tan หน้า log เนี่ยตบ x กำลังสามไม่เกี่ยว เพราะมันเป็นค่ามุมของไอ tan ไฮเพอร์โบลิกมัน ผมแค่ตบกำลังสองมาตบอยู่นี่สองผมดึงออกมาเลย เป็นค่าคงที่นี้ เนี่ยสอง log u ผมก็ส่วน u ไป tan ไฮเพอร์โบลิก x กำลังสามและผมค่อย diff u นั่นก็คือ diff tan ไฮเพอร์โบลิก x กำลังสามจะได้สะดวกกว่าไม่ต้องมาตบอะไรเยอะแยะวุ่นวายมากมาย อ่ะ บรรทัดต่อมา sec ไฮเปอร์โบลิกกำลังสองของ cot x คูณ diff cot ได้ละ cot ธรรมดานะ ลบ cosec กำลังสองหวังว่าจำได้อยู่ ลบ cosec กำลังสอง x dx by dx ผมไม่เขียนละ มันได้หนึ่งบวกสองส่วนด้วย tan ไฮเพอร์โบลิก x กำลังสามคูณ diff อะไร diff tan ไฮเพอร์โบลิกได้ sec เหมือนเดิมไฮเพอร์โบลิก x sec กำลังสองด้วยนะกำลังสามอย่างนี้ แล้วคุณก็ต้อง diff ไส้ในใน tan เนี้ยมันคือ x กำลังสาม by dx โอเค จัดให้มันสวยหน่อย อันนี้จะกลายเป็นลบอะไร ลบ sec ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของ cot x คูณกับ cosec กำลังสอง x บวกสอง sec ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของ x กำลังสามส่วนด้วย tan ไฮเพอร์โบลิก x กำลังสามคูณกับอ่าคูณเดี๋ยวหาเป็น x อีกคูณ diff x กำลังสามคูณได้ สาม x กำลังสองเอาง่ายๆเลย dx by dx เป็นหนึ่งผมไม่เขียน ที่เหลือก็จัดให้มันสวยแค่นั้นเอง ก็เขียนไม่ได้ลบอะไร ลบ sec ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของ cot x คูณกับ cosec กำลังสอง x บวก สาม สอง หก ผมขอรวบไปเลยนะ หก x กำลังสอง sec ไฮเพอร์โบลิกกำลังสองของ x กำลังสามส่วน tan ไฮเพอร์โบลิกของ x กำลังสาม จบแล้วเนี่ย dy by dx ที่ต้องการ เห็นนะ ตัวอย่างที่สามนะของไฮเปอร์โบลิกเหมือนเดิมกำหนดให้ y เท่ากับ e ยกกำลัง cos hyperbolic สาม x คูณกับ log square root ของ cos hyperbolic สอง x ข้อนี้ผมแนะนำให้จัดรูปใหม่ก่อน จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับไอ้ square root ในใน log เนี่ย วิธีจัดก็คือผมกำหนดให้นะ y ก็จะเท่ากับ ไอ้ตัวหน้าที่มันคูณเนี่ยเหมือนเดิม cos hyperbolic สาม x เหมือนเดิม ส่วนตัวเนี้ยมองดูก็รู้ทั้งหมดเนี่ยไอ้ cos เนี่ย hyperbolic สอง x เนี่ยมันยกกำลังหนึ่งส่วนสองผมตบหนึ่งส่วนสองลงมาข้างหน้า นี่มันจะได้ง่าย hyperbolic สอง x ตัวนี้นี่เห็นเนาะแล้วได้เท่าไหร่ล่ะ y ก็เท่ากับผมเขียนสวยๆหน่อยก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณ e กำลัง cos hyperbolic สาม x คูณ log ของ cos hyperbolic สอง x แค่นี้ แล้วคุณก็หา dy by dx สิ dy by dx เท่ากับ โอเคหนึ่งส่วนสองผมดึงออกมาเลย ผมเปิดวงเล็บใหญ่ เหตุผลเพราะอะไร ไอ้สองพจน์เนี่ยมันคูณกันอยู่ ผมขอแยกเป็น diff ผลคูณเลยนะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเลยนะ หน้า diff หลัง diff log ของ cos hyperbolic สอง x by dx บวกหลังก็คือ log เนี่ยแหละ ของ cos hyperbolic สอง สอง x diff หน้า e ยกกำลัง cos hyperbolic สาม x by dx ปิดวงเล็บ ยังไงต่อหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิม ไอตัวหน้า diff คุณไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว ติดไว้อย่างเงี้ยแหละ e กำลัง cos hyperbolic สาม x คูณกับหนึ่งส่วน u du โอเค คูณหนึ่งส่วนอะไรล่ะ cos hyperbolic สอง x diff u diff cos hyperbolic สอง x by dx อ่าเก็บไว้ก่อน บวกกับอะไรนี่ ใส่เหมือนเดิม cos hyperbolic สอง x diff e กำลัง u คุณได้ e กำลัง u เหมือนเดิม cos hyperbolic สาม x และคุณก็ต้อง diff u ด้วยก็คือ cos hyperbolic สาม x by dx ปิดวงเล็บใหญ่โอเคนะ คุณลากมานี่นะ ผมกระดานเริ่มไม่พอแล้ว ไอชุดเนี้ยผมลากขึ้นมาข้างบน หนึ่งส่วนสองเขียนเหมือนเดิมผมเปิดวงเล็บใหญ่ e กำลังในตัวเนี้ยเนี่ย ผมเอาส่วนตัวนี้เลยจะได้ลดหน่อย e กำลังอะไร cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วย cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณกับ diff cos ได้อะไร ได้ sin ปกติ hyperbolic สอง เอ็กซ์ และคุณก็ต้อง diff สอง เอ็กซ์ ด้วย by dx ชุดหลังเหมือนเดิม เออผมกลัวที่จะไม่พอมากเลยเดี๋ยวต้องลบกระดานแล้วล่ะอ่ะผมบวกไปก่อนก็ได้ ไอตัวเนี้ยบวกด้วยอะไร log ของ cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณ e ยกกำลัง cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ มัน diff cos นี่มันได้ sin ปกติ hyperbolic สาม เอ็กซ์ diff ด้วยอะไร สาม เอ็กซ์ ด้วย by dx โอเค คุณลอกตัวนี้ไปก่อนนะชุดนี้นะเนี่ยมันอาจจะเยื้องมาหน่อยเนื่องจากบรรทัดไม่พอ ผมจะลบซีกนี้ทิ้งแล้วก็จะลากตรงเนี้ยมาเขียนใหม่ โอเคเนาะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผมลอกมาเนี่ยนะมารวมบรรทัดเดียวตรงนี้ละมันจะเหลือแค่ diff ไอตัวนี้เองเนี่ย diff สอง เอ็กซ์ เนี่ยกับ diff สาม เอ็กซ์ ตัวเนี้ย อันนี้ diff มันได้สองคุณก็แค่ลอกปกติไปเนี่ยแหละ มันเบื่อตรงเนี้ย e กำลัง cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วย cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณ sin hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณสอง บวก บวกอะไร log ของ cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณ e กำลัง cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ คูณ sin hyperbolic สาม เอ็กซ์ คูณสามปิดวงเล็บใหญ่ อ่ะ ที่เหลือคุณจะจัดยังไงก็ได้ผมเอาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปก็ได้ไอหนึ่งส่วนสองถ้าผมคูณไปในชุดแรกเนี่ย มันจะไปตัดกับไอสองตัวนี้นะผมขี้เกียจเขียนนะ คุณเขียนไปเลยเนี่ย e กำลัง cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ คูณ sin hyperbolic สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยอะไร cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ บวก คูณไปผมเห็นเนี่ยจะเป็นเหลือสามใช่ไหมตัวเนี้ยมีหนึ่งส่วนสองอยู่หน้าผมเขียนสามส่วนสองนำร่องไปก่อนเลย ตัวเลขมาก่อนปึ๊บ สามส่วนสอง log อะไร cos hyperbolic สอง เอ็กซ์ คูณ e กำลัง cos hyperbolic สาม เอ็กซ์ คูณ sin hyperbolic สาม เอ็กซ์ เสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องปิดวงเล็บอะไรมากมายถ้าคุณจะรวมกันตามลำบากเลยแน่เนี่ยคุณจะไปรวมเป็นแทนเทิร์นอะไรของคุณได้เต็มที่เสร็จแล้วข้อนี้